มือสองของแท้มาเบิง
วันนี้นะคะจัดไปเลยเก๋ง5ประตูมิตซูบิชิมิราจนะลูกค้าคันนี้เกียร์ธรรมดานะจ๊ะ น็อตประตูเดิมๆลูกค้ารถไม่มีติดแก๊สนะนี่เดี๋ยวพาดูเรื่อยๆเลยคันนี้
สกปรกบ่
รถมือสองอันนี้คือรถมือสองนะ
เต็ม สกปรกอันทำเต็มร้อยก็ให้ร้อยเลยล่ะพี่น้อง
เกินค่ะ วงนี่ค่ะนะลูกค้านะนี่แล้วก็เดี๋ยว
อะไรอะไรอะไร
มาดูทางนี้
โอ้เอายางมาเบิ้งทางพี่เห็นบ่ นี่การันตีเลยนะเต็นท์เราเต็นท์เดียวนะที่ให้ดูนี่เดี๋ยวโชว์กันโชว์กันพี่ว่าโชว์กัน เครื่อง 1.2เครื่อง1.2พี่น้องสั้นดักแดกดักแดกอยู่
กระโปรง บอกว่ากระโปรงอันไหนลายกว่ากันคะ
ระหว่างกระโปรงเรานะคะกับฝากระโปรงรถอันไหนมันไล่อับไอกว่ากันพี่น้องคะเห็นไล่ๆแบบนี้อย่าดูถูกนะเต็นคอยนะคะมีทีมเขาเรียกเลยนะอูสี
จ้ะ ใช่
เป็น number one ของภาคตะวันออกเลย
ถูกต้อง
งานเนี้ยบแน่นอน
จ้ะ
ใครสนใจอยากได้รถใช้งานนะคะแต่บอกว่าอยากได้สภาพดีกว่านี้รับไม่ได้อย่างนี้อยากเห็นคันใหม่ทักฉันมาเดี๋ยวไห้เบิงหรือว่าผู้ใดที่เห็นสภาพนี้แล้วพึ่งพอใจโอ้เดี๋ยวเขาจะเห็นไหม
จ้ะ รับได้ใช่
จัดไปพี่ไว
แต่ ว่ารถไม่มีประวัติการเฉี่ยวชนแน่นอนนะลูกค้านะนี่หน้าห้องเครื่องนะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนเลย
ค่ะ โอเคค่ะ
นี่หน้าห้องเครื่องนะลูกค้าเครื่องสั่นเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเป็นเครื่อง 1.2 นะเป็นเบรก ABS นะคะคานหน้ายังอยู่ซึ่งไม่เคยโดนชนมานะลูกค้านะ
ข้างหน้ายังอยู่พี่น้องคันคอยเอาว่ารีวิวมันมีค่าหนาเจ้าที่ว่าจะ
คานหน้ายังอยู่นะคะลูกค้าเพราะว่าเขาไม่ได้โดนชนไปถ้าคานหน้าหายเนี่ยจบเจ้าไม่เล้าหรือแยกค่ะ
ครับผม
ใครสนใจก็มาโทรลิงก์ไลน์ค่ะปักหมุดเอาไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะต่างจังหวัดมีบริการทำสัญญาถึงที่
ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้าน
รับรถแน่นอนค่ะ
เจ้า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 